โอเคฮะ สวัสดีครับผมกับผมแอปเนี่ยอีกเช่นเคยนะ วันนี้เรามาดูในกลุ่มซื้อขายเกม Genshin นะ อ่ะ ดูซิว่าเขาพิมพ์อะไรบ้าง ผมขอความเห็นจากแชทที่ผมโพสต์หน่อยนะ อืม เขาพิมพ์มาอย่างเงี้ย ว่าทางผมทำถูกไหม หรือว่าผม อ่า หรือว่าทางผมขายทำถูกไหม ขอแบบกลางๆเลย เจอไม่จบไม่สิ้นจริงๆ อืม น้อมรับคำติชมจะได้นำไปปรับปรุง มันไม่ยากครับ ถ้าคุณจะหาราคาที่ดีที่สุด ผมเข้าใจเสมอ แต่ควรทำให้มันถูก เช่น ผมขอลองไปเสนอท่านอื่นก่อนนะครับ เป็นต้น หลายๆท่านที่มาเสนอมีทั้งรับและไม่รับ จะรู้ดีว่าผมเป็นคนชอบแนะนำ เออ ไอดีนี้ยังก่อนนะ แต่ ไอดีขายในตลาดประมาณนี้ บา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  พิจารณาเอาเอง และลองตั้งดูเสมอ มาเสนอ ไอดี และวางราคาเบื้องต้นไว้บาบาบา เดี๋ยวถ้าไหวผมสู้ ผมเข้าใจในมุมทั้งคนซื้อและคนขายนะ คนขายเนี่ยอยากได้ราคาดีๆ คนซื้อก็อยากได้ราคาที่ไปต่อไหว ทั้งนี้ทั้งนั้น กดไม่กดราคามันขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกัน ถ้ามันไม่ลงตัว หรือพ่อค้าแม่งกดไปก็ถอย เออ ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ ผมขอขายท่านอื่นก่อนก็ว่ากันไป พ่อค้าแม่ค้าลูกค้า มาปรึกษาหลายหลายท่าน ไม่ว่าเรื่องใดผมพร้อมช่วยเสมอ ใครที่รู้จักผมจะรู้ดีว่าผมเป็นคนยังไง ขออภัยจริงๆที่พิมพ์ยาวขนาดนี้ และขอไม่เปิดเผยโปรไฟล์ของบุคคลในภาพนะครับ อ่ะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพกันดีกว่า ภาพ เริ่มต้นมาฮะ ยังรับ ไอ ดี อยู่นะครับ ฮ่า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  รับครับ ลงรูปและราคาได้เลย มี ไอ ดี หนึ่ง ไม่ได้เล่นนานมาก เก็บไว้ก็ไม่ได้เล่น เดี๋ยวให้ตีราคา โหลดเกมแป๊บ กลางๆใช่ไหม โอเคครับผม ไอ ดี เล็กๆครับ โอเค ไอ ดี เล็กๆนะ รูปต่อไป กำเล็กมาก เล็กมาก ตอนนี้ <laughs> ผอบอต่ำเลยนะครับ ผอบอ ผอบอ ผอ ผอบอคืออะไรเดี๋ยว <laughs> ผอบอ ผม เดี๋ยวรอดูครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เหี้ยฮ่ากันเก่งเหลือเกิน ไอดีประมาณนี้คิดว่าได้เท่าไหร่ครับ เราอยากได้เท่าไหร่ล่ะ ผมไม่เกินพันอะถ้าเกิดผมซื้ออะ แต่เราดูเราก่อน ว่าราคามา อืม ไหวเดี๋ยวปิดให้ ได้ราคาไหมครับ ว่ามา หรือขายแล้ว เอ่อ หนึ่งพันได้เปล่า ขี้เกียจไปหาขาย โอเคครับ ไหวอยู่ เมลไก่นะ ขายยกใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับ ไอ ดี พาร์ท เมลพาร์ท มาได้เลย เดี๋ยวผมจัดการให้ แล้วก็กำติดธุระใช่ไหม ขายไปแล้วโทษที <laughs> ฮะ โอ้ เฮ้ย แล้วทำไมทำงี้อ่ะ ผมว่าผมถามแล้วนะว่าขายหรือยัง อ๋อ แล้วจะมาถามผมทำไมอ่ะ ครับเนี่ยฮะ ไม่ได้เล่นขายของนะครับ คือคุณแม่งสุดอะหนึ่งพันไหวไหมคุณถามเองถูกไหม คุณต้องการเท่าไหร่ก็ใส่ดีครับ ไม่ใช่พอมามีคนมาเกทับ คุณก็เทไปอีกคนโดยที่ไม่บอก ผมไม่ซีหรอกนะ ถ้าขายแล้วอะแค่คุณบอกมาว่า เดี๋ยวผมลองขายคนอื่นก่อนนะครับ ผมคิดว่าไอดีไม่ใหญ่มาก คุณคงไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้น <laughs> ไม่เกี่ยวครับ ผมงงคุณมาก เปลี่ยนจากหนึ่งพันได้ไหมเป็น เอ่อ เดี๋ยวลองขายคนอื่นก่อนอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวไปลองแบบติดต่อคนอื่นก่อน คุณอย่าอ้างเลยว่าผมดูไม่สนใจ แต่คุณได้ราคาเยอะกว่าที่ผมให้ ผมก็บอกอยู่ถ้าไม่ขายก็แค่พิมพ์ ไม่ใช่เงียบ ตกลงดีลกับผมแล้วด้วยนะ จะไปขายคนอื่นต่อ อะไรของคุณครับเนี่ย อืม คุณเป็นอะไรครับ ที่ผมจะสื่อคือผมอยากให้คุณทำให้ถูก หรือคุณทำจนชิน ผมเพิ่งจะมาขายครับ ผมไม่ได้เล่นนาน เฮ้อ แล้วก็ไม่ได้เป็นพ่อค้าด้วยครับ ก็รบกวนเข้าใจทางฝั่งผมหน่อยแล้วกันครับ
ไม่ใช่แต่มันต้องทำแบบอืม
คุณเป็นไรก็ใส่เอาใส่เอาเนี่ยฮะ เป็นไร ผมอยากให้คุณทำให้มันถูก อ่า ถ้าไม่มีตรงนี้ ผมตกลงแล้วเหรอครับ
อืม ต่อไปนะแล้วมันจะ
ผมไม่อะไรเลย
มันถึงว่าอยู่ปีสองหรือปีสอง
อ้าวโคตรสุดผมแค่ถามเฉยๆ ไปเถอะครับ ผมเฟ้น
พี่นิวนอนยัง
คุณเคยคุยกับ คนคุณเคยคุยกันมาก่อนไหม ผมเฟ้นเฟ้นเฟ้นนี่คือใครวะ
มันมีอะไรไม่แน่นไหมนะ
พี่นิวนอน
อ้าวโคตรสุด ผมแค่ถาม นะฮะ ผมเฟ้นคุณเคยคุยกันมาก่อนไหม กลายเป็นว่าเป็นคนแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมแคปนะครับ ไว้ให้ในกลุ่มเขาดู เดี๋ยวผมปิดชื่อให้ ไม่เป็นไร ผมบอกคุณดีๆว่าคุณทำแบบนี้มันไม่ถูก ผมก็ใจเย็นกับคุณนะ คุณน่ะ แต่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองผิดอะไร ไม่ตกลงก็แค่พิมพ์ในแชท ว่าเออ ผมขอขายคนอื่นก่อนนะครับ เขาให้เยอะกว่า มันง่ายมากเลยนะ ขนับ ต้องขนับด้วยนะ โอเคครับ อ่ะ โอเค สรุปคือเรื่องราวเนี่ยสรุปเลยนะฮะ ก็คือมีคนทักมาบอกว่า เอ้ย พี่ยังรับไอดีอยู่หรือเปล่า เออ ยังรับไอดีอยู่ไหม เออ เขาก็ตอบว่ารับครับ เออ ทีนี้ เขาก็เอาไอดีมาให้ดู ปึ๊บปึ๊บเช็คราคา เออ ประมาณว่าอยากเช็คราคาแหละ อ่ะ ทีนี้คือเขาก็ถามว่า อ่ะ อ่า ทางฝั่งของร้านเนาะ เขาก็ถามว่า เออ อยากได้ราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดแบบโอเค เดี๋ยวผมปิดให้ก็ได้นะ เออ ไม่เกินพันอ่ะ ทีนี้ไอคนที่เอาไอดีมาให้ดูเนี่ย เขาก็บอกว่า เออ หนึ่งพันได้ ได้เปล่า ขี้เกียจไปหาขาย ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นประเด็น ไอ้ตรงที่เขียนว่า หนึ่งพัน แล้วขี้เกียจไปหาขายเนี่ยประเด็น มันทำให้เจ้าของร้านเขาเข้าใจว่าเขาจะขายให้กับร้าน นะฮะ อ่า โอเคครับ ได้ไหวอยู่ แมวไก่นะ ขายยกใช่ไหม ใช่แล้ว เนี่ยฮะ ตรงเนี้ยประเด็น ปัญหามันอยู่ที่ทางเจ้าของ ไอ ดี อ่ะ คือ ถ้าเกิดถามว่าใครผิด ให้พูดตรงๆก็คือเจ้าของ ไอ ดี ทางฝั่งฝั่งเนี่ยฮะผิดที่เขาเอา ไอ ดี มาให้ตีราคาเนี่ย เขาควรจะบอกกับทางร้านให้ชัดเจน แล้วทีนี้ทางร้านเขาก็อ่าเขาเรียกว่าไงอะเสีย self อะเนาะเสีย self ที่แบบว่าเฮ้ยทำไมถึงทำแบบนี้ทั้งที่เราก็ดีลกันอยู่กำลัง trade กันอยู่กำลังดีลอยู่ทำไมถึงไปขายคนอื่นทำไมถึงไม่บอกเขาเออว่าเอ้ยทำไมแบบ เอ่อไหนๆเราก็ดีลกันแล้ว trade กันแล้วเราตกลงกันแล้วนี่ว่าเราจะซื้อขายกันทำไมถึงไปขายคนอื่นก่อนล่ะเอออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็จบแล้วเนาะ สำหรับใครที่ซื้อขายนะก็ควรจะมีมารยาททางด้านของการซื้อขายเนี่ยเนาะว่าเราตกลงเทรดกับคนนี้แล้วถ้าเกิดเราแบบเปลี่ยนใจอยากจะไปเทรดคนอื่นเราก็บอกกับเขาก่อนว่าเอ้ยเราขอยกเลิกนะพอดีว่ามีคนที่ให้ราคาสูงกว่าก็บอกเขาไปประมาณนี้นะฮะ อืม โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับใครที่ซื้อขายแล้วมีปัญหาอะไรยังไงก็ทักมาคุยมาปรึกษากับผมได้นะก็ Facebook ของผมแอดแมวนะฮะตอนนี้ก็คือแค่เลื่อนเฟซมาหาเจอเฉยๆนะฮะก็เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยนั่งอ่านดราม่าเล่น <laughs> นั่งอ่านดราม่าเล่น <laughs> โอเควะขออนุญาตฝากเฟซหน่อยครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube นี้ด้วยเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรมากแค่มานั่งอ่านดราม่าให้ฟังเฉยๆ